เฮ้ยมีเด็กเล่นสงกรานต์ด้วยตรงนี้ โอ้ยล้ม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 เฮ้ยเจอด่านสงกรานต์ว้าย โอ้ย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  สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้เป็นวันสงกรานต์แล้วเด็กๆวันสงกรานต์ต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกข้อที่หนึ่ง
ขอพร รดน้ำดำหัว
น้ำดำหัวผู้ใหญ่ก่อนนะโอเค นี่เรามีน้ำอบแล้วรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก่อนทำยังไงต้องไหว้ผู้ใหญ่ต้องไหว้ไปไหว้ปู่ก่อน ปืนลงก่อน อ่าไหว้ปู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลดตรงมือด้วยลดตรงมือด้วย รดน้ำตรงมือด้วยอ่ารดน้ำตรงมือด้วยค่ะ
ปู่สุขภาพแข็งแรง ต่อไปพี่มี
พี่มีไหว้ปู่ก่อนขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรงค่ะพูดด้วยค่ะ
สุขภาพแข็งแรงรวยๆ
<laughs> อ่าเดี๋ยวไปไหว้ย่าดูสิ ย่าทำอะไรอยู่ อ่ามาแล้วต่อไปไหว้ย่านะคะ อ่าเร็ว อ่าไหว้ย่าเป็นวันปีใหม่สงกรานต์ไงวันสงกรานต์แล้วโอเคอ่ะไหว้หน่อยค่ะอ่าไหว้ค่ะไหว้ทีละคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เค็ม
มาก เออสาธุสาธุเออเย็นนะลูกนะ
<laughs> อ่าพี่มีมา
เย็นนะลูกนะให้มีความสุขมากๆนะคะ
อุปกรณ์เล่นสงกรานต์
ว้าวนี่อุปกรณ์เล่นสงกรานต์มีอะไรบ้างคะมีแป้งอ่ะไหนชูแป้งขึ้นมาสิ แล้วก็มีอะไรอีกมีปืนฉีดน้ำมีแว่นตามีหมวกแล้วก็ต้องมีเสื้อสงกรานต์ด้วยนะ <laughs> และเราต้อง เล่นสงกรานต์อย่างระมัดระวังใช่ไหม ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุโอเคไปเล่นกันได้เลยครับ
เล่นสงกรานต์ต้องระวัง
อ้าวสงกรานต์แล้วเด้เดี๋ยวเราจะไปขี่รถไปเล่นสงกรานต์กันนะได้ไหมไม่รู้ว่าแถวนี้มีเด็กเล่นสงกรานต์หรือเปล่า โอเคไหม เฮ้ย เฮ้ยมีเด็กเล่นสงกรานต์ด้วยตรงนี้ ยิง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  ยิงเลยยิงเลยยิงเลย โอ้ยล้ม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 โอ้ยเจ็บไหมเนี่ยเด้เจ็บขาไหมไหนดูสิเด็กๆเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุใช่ไหม เวลาเล่นสงกรานต์น่ะเขาห้ามยิงเข้าตากันนะ
อย่ายิงเข้าตา เพราะว่าอยู่ตาบอด
ใช่เดี๋ยวเจ็บตาแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ยิงแค่ตัวต้องพอ
ใช่ยิงเบาๆ โอ้ยพี่มิมจะปะแป้งแล้วนะ นี่มี แป้งเต็มเลยอ่ะไม่รู้จะมีเด็กมาหรือเปล่า
อุ้ยมีเด็กมา
อุ้ยมีเด็กมาด้วยขอปะแป้งหน่อยได้ไหมคะปะแป้งเบาๆหน่อยเลยอ่า ไอ้ข้างอีกข้างนึง อ่าปะแป้งเบาๆค่ะโอเค ตอนนี้ก็มีเด็กกำลังจะเล่นสงกรานต์แล้วนะคะอ่ะไปเลยค่ะไปเล่นสงกรานต์กับพี่คนนี้เลยค่ะพี่คนนี้เขาอยากเล่นสงกรานต์ค่ะ อุ้ย อ๋อ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี่รถล้มเหรอเนี่ย โอ้ยเห็นไหมปะแป้งกันแรงเกินไปอ่ะ ปะแป้งกันแรงเกินไปทำให้เกิดอุบัติเหตุนะทีหลังต้องปะแป้งเบาๆกันนะเล่นกันเบาๆ เดี๋ยวเกิดเป็นอุบัติเหตุได้ อ่าตอนนี้พี่มิมกำลังกำลังจะขับรถมาเล่นสงกรานต์ที่หน้าบ้านแล้วนะครับ ปีดปีดปีดเจอด่านสงกรานต์ เจอด่านสงกรานต์ว้าย พี่มิมเลอะหน้าหมดแล้ว โอ้ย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 พี่มิมล้มแล้วเห็นไหมเอาเด อย่างนี้มันเล่นแล้วมันเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะเราต้องไม่ควรเล่นแรงนะนี่เป็นเหตุการณ์สมมุตินะคะอ่าเรามีอุปกรณ์เล่นน้ำอีกอย่างนึงแล้วเด อะไรลูกโป่งน้ำ บีบให้แตกเลยบีบไปบีบใส่กันให้แตกแต่ห้ามปาใส่กันนะคะ มันอาจจะเจ็บได้ <laughs> บีบไงอะ เดี๋ยวเด้บีบ บีบ โอ้ย <laughs> แล้วก็บีบต้องดูใกล้ๆ <laughs> นี่มันมันเป็นปืนฉีดน้ำได้ด้วยนะเด็กๆใช่ปืนฉีดน้ำใช่
แบบนี้
เอา เอาเด้อะเหยียบเหยียบ ว้าวแตกหมดแล้ว
มือฉีดนะ
ว้าย พี่มิม มาฉีดน้ำตรงนี้ทำไมมันเปียก <laughs> สนุกไหมฮะ อากาศมันร้อนเนาะเลยเนาะใช่ไหม
ก็เลยได้สงกรานต์กัน
ก็เลยเล่นสงกรานต์กันเลย ไหนโชว์โชว์ให้ดูซิเป็นยังไง
ลูกโป่งนะว้าว
อ้าว
สวัสดีนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ อุ้ย
อะไรอยู่เหรอ
เหลือเยอะ
แค่อะไรอะไรนะ
ว้า เข้าหน้าเลย ไหนเหลือเยอะไหมอะเด
เหลืออีกเยอะเลย
ว้าวเหลือเยอะเลยจะทำไงดี ทำไงดี ยิงเอาเลยให้หมดเลย อ้าว เราต้องปาไปไกลๆ ปาไปให้สุดๆเลย อุ้ย เอาเลยปาไปเลยไปไปตรงนู้นโอ้ ว้าวฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ออเดย์ด้วยนะคะ AudreyFamily ด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวให้ออเดย์เล่นเล่นไปก่อนเล่นกับพี่มิมไปก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำกัน เอ้าทำไมหน้าดำขนาดนั้น อุ้ยทำไมเป็นก้อนเลยอะเมื่อกี้ อย่าเข้าตาอย่าเข้าตาเดี๋ยวแสบตา